เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย ขอร่วมอภิปรายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ค่ะ ทุกท่านทราบดีว่าการจัดทำงบประมาณปีนี้เป็นแบบขาดดุล รัฐบาลของงบประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ลดลงจากปีที่แล้วคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดหกหก ถือว่าเป็นการจัดงบประมาณที่ย้อนแย้งสวนทางกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ที่ตอนนี้มีการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า การใช้งบประมาณต้องมีการเพิ่มมากขึ้นในการเยียวยาและฟื้นฟู แต่การจัดทำงบประมาณปีนี้ถือเป็นความแปลกประหลาดที่แม้แต่สสที่สังกัดฝ่ายรัฐบาลต่างลุกขึ้นมาอภิปรายถึงข้อบกพร่องของพรบฉบับนี้ว่าไม่ตอบโจทย์กับสถานการณ์ปัจจุบัน และดิฉันก็คาดหวังว่าเมื่อเพื่อนสมาชิกได้เห็นปัญหาของพรบฉบับนี้แล้ว ก็คงจะไม่รับหลักการให้ผ่านสภาไปได้ มิฉะนั้นประชาชนจะเข้าใจว่าได้ตกลงต่อรองผลประโยชน์กันเรียบร้อยแล้ว เรื่องจึงจบ ดิฉันมองว่างบประมาณจะมากหรือน้อย อาจไม่ใช่ปัญหาเท่าความดื้อรั้นของผู้มีอำนาจที่ไม่เคยยอมรับในความผิดพลาดของตนเอง ดังเช่นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอยู่ ทำอะไรผิดก็โทษแต่คนอื่น ไม่เคยมองตนเองเลยค่ะ กระทรวงแรกที่ดิฉันต้องติงรัฐบาลก็คือการตัดลดงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการในปีนี้ที่มีจำนวนสูงมากถึง สองจุดสี่ หมื่นล้านบาท ท่านฟังไม่ผิดค่ะ สองจุดสี่ หมื่นล้านบาทของกระทรวงศึกษาที่ถูกตัดลดลงไป ซึ่งซึ่งคิดเป็นร้อยละ หกจุดเจ็ดห้า ทั้งที่การศึกษาของไทยจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาอย่างเร่งด่วน เจ็ด ปีที่ผ่านมาคุณภาพการศึกษาไทยตกต่ำ อยู่ในอันดับท้ายๆของกลุ่มประเทศในอาเซียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของไทยจัดอยู่ในลำดับที่หก ตามหลังเวียดนาม ท่านรู้สึกอะไรบ้างไหมคะ หรือถ้ารู้สึกเฉยๆ พอพวกท่านอยากให้มันเป็นอย่างนี้ เหมือนกับที่มีผู้กล่าวว่าชนชั้นปกครองไม่ต้องการที่จะให้ประชาชนฉลาดหรือมีความรู้ เพื่อที่จะได้ปกครองง่ายๆ ไม่รู้กฎหมาย ไม่ต้องมีปากเสียง อย่าปล่อยให้คำพูดเหล่านี้เป็นจริงเลยค่ะ ระดับระดับอุดมศึกษาของไทยถูกจัดอยู่ในอันดับแปด ตามหลังกัมพูชาและฟิลิปปินส์ แต่พลเอกประยุทธ์กลับไม่เคยใส่ใจแก้ไข และถ้าจะลงไปดูให้ลึกนะคะ รัฐบาลเลือกตัดในส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญของอนาคตของชาติ นั่นคือไปเลือกตัดในส่วนของประถมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ซึ่งมีจำนวนสูงถึงกว่า สองหมื่น ล้านบาท การตัดงบประมาณในส่วนนี้แสดงถึงวิสัยทัศน์ของผู้จัดทำงบประมาณ ที่ไม่เคยเข้าใจถึงแก่นแท้ของปัญหาและไม่เคยให้ความสำคัญกับการศึกษาว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้ประเทศชาติของเรารวมถึงประชาชนหลุดพ้นจากความยากลำบากและมีคุณภาพคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ เมื่อวานนี้ค่ะมีข่าวว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้สั่งการให้โรงเรียนในสังกัดคืนค่าเทอมแก่เด็ก คืนค่าเทอมของเด็กแก่ผู้ปกครองดิฉันเห็นด้วยนะคะที่ขณะนี้เด็กจำเป็นต้องหยุดเรียนเพราะโรคระบาด ต้องหาทางเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านมีภาระทั้งเรื่องของค่าไฟ ค่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้น และในทางกลับกันค่ะรัฐบาลเองก็ต้องไม่ลืมว่าควรต้องจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมในส่วนนี้ให้เหมาะสมเพราะโรงเรียนยังมีรายจ่ายส่วนอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้จ่ายอยู่ สิบปีที่แล้วค่ะในสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนำโดยท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรมีโครงการ One Tablet Per Child ให้นักเรียนป หนึ่ง ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีโดยการจัดสรรจากรัฐอย่างเท่าเทียม มีเครื่องมือสื่อสารในการเรียนรู้นั่นหมายถึงการวางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมทุกพื้นที่จะตามมา ผู้กำหนดนโยบายในสมัยนั้นนะคะมีแนวความคิดที่จะปรับปรุงและปฏิรูประบบการศึกษาอีกทั้งยังเตรียมความพร้อมของเด็กนักเรียนและผู้ปกครองให้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลได้เพราะเข้าใจดีว่าเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกจะมีความเติบโตอย่างมากในอนาคต ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ได้พิสูจน์ว่าเป็นจริงอย่างที่พรรคเพื่อไทยคาดการไว้เสียดายค่ะ ที่พรรคเพื่อไทยคิดไว้ให้แล้วแต่พลเอกประยุทธ์ทำไม่เป็น พรรคเพื่อไทยมีวิสัยทัศน์ล่วงหน้ามากว่าสิบปีแล้วแต่ขณะนี้พลเอกประยุทธ์ยังคิดไม่ออกว่า มันคืออะไร ดิฉันอยากรู้ว่าท่านเคยได้ยินผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า ดี เอ็น เอ Nudge หรือไม่คะ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สามารถส่งเสริมด้านการรักษาสุขภาพของประชาชน เป็นการลงทุนที่ประชาชนได้รับประโยชน์ในระยะยาวเรื่องการดูแลใส่ใจรักษาสุขภาพของตนเอง ดิฉันมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะหากพลเอกประยุทธ์จะสนใจในนวัตกรรมเหล่านี้และลงทุนให้เกิดประโยชน์กับประชาชนโดยส่วนรวม หากในวันนั้นรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ถูกยึดอำนาจหรือมีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เราจะไม่ต้องเห็นเด็กนักเรียนไปนั่งตากแดดเพื่อรอสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อเรียนออนไลน์ในยุค Learning from Home และดิฉันมั่นใจว่าหากประเทศไทย ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในตั้งแต่สมัยนั้นการจัดอันดับการมีความเจริญเติบโตในเรื่องการรองรับเศรษฐกิจดิจิทัลประเทศไทยจะต้องอยู่ในลำดับต้นๆค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะที่สิบปีผ่านมาแล้วเนี่ยนักเรียนไทยไม่ต้องกลับไปใช้กระดานชนวนโดยฝีมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อีกกระทรวงหนึ่งค่ะที่ฉันต้องกล่าวถึงก็คือกระทรวงสาธารณสุขที่ถูกตัดลดงบลงถึง สี่พันสามร้อยสามสิบแปด ล้านบาท แม้พลเอกประยุทธ์นะคะจะออกมาตอบโต้ว่าตัวเลขงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขที่ถูกปรับลดไปนั้นได้นำไปใส่เพิ่มไว้ในหน่วยงานหรือกองทุนที่อยู่ภายใต้การกำกับของพลเอกประยุทธ์เอง ทำแบบนี้เหมือนต้องการบอกกับประชาชนว่าอะไรคะ ท่านต้องการให้ประชาชนเข้าใจว่าผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขไม่โปร่งใส หรือทำงานอย่างไร้ประสิทธิภาพหรืออย่างไร ซ้ำอีกค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้เข้ามาพูดนะคะว่าไม่อยากให้เกิดการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง จึงได้ทำการรวบอำนาจการบริหารจัดการไว้หรือนั่นแหละคะเป็นทางออกของท่าน ทั้งหมดค่ะ มันคือสิ่งที่ท่านเองไม่เคยคิดที่จะกระจายอำนาจให้กับผู้บริหารในส่วนอื่นๆทั้งที่ระบบการบริหารที่ดีแล้วนั่นคือการกระจายอำนาจเพราะความช่วยเหลือจะได้ไปถึงประชาชนอย่างทั่วถึงและรวดเร็ว พลเอกประยุทธ์ค่ะจะได้รับฟังการอภิปรายของสมาชิก ในที่นี้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ว่าสบคที่ถูกตั้งขึ้นมาเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานที่ไม่ลงรอยกับคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร เป็นสาเหตุที่ทำให้สถานการณ์บานปลาย นโยบายที่ฝ่ายบริหารโยนให้ฝ่ายปฏิบัติ หาทางทำงานกันเองโดยไม่ให้เครื่องไม้เครื่องมือ ดิฉันจะยกตัวอย่างให้นะคะเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่หลายๆจุดด้วยกันในกรุงเทพมหานครที่เกิดจากการประสานที่บกพร่องและไร้ประสิทธิภาพเป็นเหตุการณ์จริงที่ฉันไม่แน่ใจว่าพลเอกประยุทธ์จะรับทราบไหมเพราะคงไม่มีใครเอาปัญหาของประชาชนมาใส่หูให้ท่านฟัง ในเรื่องแรกค่ะมีรายงานว่ามีผู้ป่วยหลายรายที่ได้รับผลการตรวจว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้ว ต้องกักตนเองอยู่ที่บ้านเพราะเตียงในโรงพยาบาลเต็มจนหลายรายต้องเสียชีวิตหรือแม้แต่บางรายไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะไปตรวจหาเชื้อด้วยซ้ำ บางรายก็ไม่ได้เป็นโควิดค่ะแต่เตียงไม่พอ ก็ต้องเสียชีวิตไปด้วยสาเหตุโรคอื่นไป แล้วบางคนก็ต้องจบชีวิตอย่างเดียวดายที่บ้านของตนเอง ยิ่งไปกว่านั้นค่ะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง หากต้องเดินทางไปตรวจหาเชื้อ ต้องหาทางไปเองนะคะถึงคุณจะไม่มีรถประจำทางแต่คุณก็ต้องหาทางไปให้ถึงจุดตรวจนั้นให้ได้ ทำไมภาครัฐถึงไม่ส่งเสริมหรือประสานงานในเรื่องนี้มีภาคเอกชนหลายรายค่ะต้องการที่จะยื่นมือให้ความมาช่วยเหลือ แต่รัฐบาลก็ไม่เคยบริหารงานอย่างเฉลียวฉลาดเลยคิดว่าจะทำทุกอย่างเองให้ได้หมดสุดท้ายก็ล้มล้มเหลวทั้งหมดเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ค่ะยังมีผู้ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเมื่อเดินทางไปขอตรวจหาเชื้อแล้วแพทย์วินิจฉัยว่าเสี่ยงต่ำต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง กลุ่มเสี่ยงบางท่านถ้ามีเงินก็ตรวจแต่ถ้าบางท่านไม่มีเงินก็ต้องกลับมาดูอาการที่บ้านนี่ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดขึ้น มาจากนโยบายที่ต้องการประหยัดรายจ่ายของภาครัฐ เห็นหรือยังคะว่างบประมาณที่ถูกตัด ถ้าหากว่าเป็นส่วนที่จำเป็นมันจะทำให้ปัญหาอื่นๆตามมาอย่างมากมาย แต่อย่างไรก็ตามค่ะดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะบุคลากรทางการแพทย์ ที่ทุ่มเททำงานด้วยความเสียสละและกลุ่มจิตอาสาต่างๆองค์กรทำความดีที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ที่รัฐไม่สามารถดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึง และบุคลากรทางการแพทย์ต้องเหนื่อยมากขนาดนี้นั่นเป็นเพราะฝ่ายบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพนั่นเอง ในกรุงเทพมหานครค่ะนอกจากอสสที่ได้ค่าเสี่ยงภัยรายละห้าร้อยบาทอีกกลุ่มบุคคลหนึ่งที่ถือว่าเป็นด่านหน้าในการป้องกันดูแลประชาชนนั่นก็คือคณะกรรมการชุมชนค่ะ คลัสเตอร์ใหญ่ๆในชุมชนคลองเตยแฟลตคลองจันทร์ หรือแม้แต่เคหะชุมชนร่มเกล้าในกรุงเทพมหานครมีรวมมากกว่า สองพันสิบหก ชุมชนรู้หรือไม่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสี่ยงภัยเป็นผู้ส่งอาหารให้กลุ่มเสี่ยงต้องเข้าไปคลุกคลีกับกลุ่มผู้ป่วยทั้งที่กลัวแต่ก็ต้องทำค่ะวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดงานพลเอกประยุทธ์ยังมีวันหยุดนะคะแต่พวกเขาไม่ได้หยุดงานเลยดิฉันจึงเห็นสมควรว่าภาครัฐควรต้องจัดสรรค่าเสี่ยงภัยให้พวกเขาเหล่านี้ด้วย การตรวจหาเชิงรุกค่ะเป็นไปด้วยผลประโยชน์การจัดสรรวัคซีนไม่โปร่งใส ที่ผ่านมาก็สร้างความเจ็บช้ำให้กับประชาชนมากพอแล้วอย่าซ้ำเติมประชาชนด้วยการฉวยโอกาสหากินในช่วงของวิกฤตเหล่านี้เลยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะยังกล่าวด้วยความไม่รู้หรือไม่ว่าผมมั่นใจว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่โกง ช่างสวนทางกับประกาศขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติค่ะที่จัดให้ไทยอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยสี่จากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศ เพิ่มขึ้นมากกว่าทุกปีเลยค่ะ เรื่องที่มีหลักฐานมีสถิติอ้างอิงชัดเจนยังบิดเบือนได้ และประชาชนจะเชื่อถือคำพูดอะไรของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้บ้าง หรือแม้แต่เมื่อวานนี้ค่ะยังกล่าวอย่างเลื่อนลอยว่ากู้เงินมาใช้หนี้รัฐบาลอื่น ท่านรู้หรือไม่คะว่าท่านอยู่ในนี้มาเจ็ดปีแล้วอยู่ภายใต้การนำของคนที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านยังคงสุภาษิตเดิมไว้ไม่เปลี่ยนแปลงว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง สุดท้ายนี้ค่ะดิฉันขอเรียนว่า งบประมาณที่รัฐบาลมาเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรในปีนี้ ไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ ให้ไปแล้วรัฐบาลก็ใช้แบบไร้ทิศทาง ไม่ได้ใช้เพื่อแก้ไขปัญหา ดิฉันเป็นห่วงประชาชนว่าหากรัฐบาลบริหารประเทศเช่นนี้ ประชาชนต้องตกทุกข์ได้ยาก ดำรงตนอยู่ได้ด้วยการรอรับเศษเงินที่รัฐบาลคิดจะแจกก็แจกเท่านั้น แต่ไม่เคยสร้างรายได้ หรือเศรษฐกิจที่ยั่งยืนให้กับประชาชนเลย ดิฉันจึงไม่สามารถเห็นชอบในวาระรับหลักการนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ